เรามาดูกันนะคันนี้รถ ลูกค้าเพิ่งได้รับมาเมื่อวาน แล้วก่อนหน้าก็มีการเอาไปเข้าศูนย์ เพื่อจะทำลักษณะงานเดียวกับที่ Uncle ทำเนี่ย ล้าง air flow ล้างลิ้นตั้งวาล์วอะไรใหม่นะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ดูจากประวัติเนาะมีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องกรองอากาศ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างบนรถคันนี้เนาะ อันนี้ Uncle กำลังถอดเช็ค ก็เจอนู่นเจอนี่แหละ เดี๋ยวดูในคลิปถัดไปแล้วกัน อันนี้คือสภาพหม้อกรองนะครับ ที่เราตรวจเช็คปกติมุมเนี้ยจะดูว่าปกตินะครับ แต่นี่ปัญหาอยู่ข้างหลัง นะครับ เห็นไหม เนี่ยฝั่งเนี้ยมันไม่เข้าร่องของมัน ถึงว่าทั้งรอบเครื่องและค่า Air 4 มันผิดปกติอยู่นะครับ เคสลักษณะนี้มันจะไม่เกิดเยอะนะครับ เข้าข้างหนึ่งกับอีกข้างไม่เข้า จุดนะ เห็นไกลๆนะเดี๋ยวจะเอา กล้องลงไปถ่ายดูให้เห็นใกล้ๆนะครับ นอกจากฝาหม้อกรองที่มันปิดไม่สนิทด้านหลังซึ่งจะทำให้เราตรวจเช็คยาก แล้วตัวนี้เป็นตัว minor change นะ ก็จะต้องเพิ่มจุดเนี้ยที่ต้องระมัดระวังเพราะเราเจอกันมากขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือเราจะให้เห็นกันชัด ก็เลยต้องมุดลงมาให้เห็นกันชัดๆนะครับ นะนี่ เห็นไหม นะครับ จุกปิดรูเติมน้ำมันเกียร์มันหายไปแล้วนะครับ อันเนี้ย ดูจากสภาพน่าจะจากเหตุการณ์ล่าสุดนี่แหละครับ ที่เข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ นี่เป็นใบแจ้งซ่อมจากศูนย์เนาะ เอกสารตัวนี้ แจ้งไว้เดือน 10นะครับ มีกำหนดวันที่ 12 ก็คือลูกค้าเอาเข้าไปทำแถวๆนี้เดือน 11 นะครับ และรายการที่ทำเนาะจะมีกรองน้ำมันเครื่อง ล้างแคทล้างลิ้นปีกผีเสื้อ รีเซ็ตลิ้นปีกผีเสื้อ เช็คทั่วไฟ นะครับ แล้วก็มี น้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ เพิ่งเปลี่ยนไป จากแก้ไขเสร็จใช่ไหมค่าของ Air 4 เนี่ยมันจะปกติประมาณนี้เนาะ และอันนี้ลิ้นที่เราทำการล้างเพิ่มเข้าไปใหม่ ค่าจะได้ประมาณนี้นะครับ แวคคัมจะไม่เกิน เสร็จแล้ว หน้านี้ปกติดี แต่ที่อยากให้เห็นคือค่าการชดเชยน้ำมันเห็นป่ะ มันจะกลับมาที่เดิมและของเดิมมันติดลบไปไกลนะครับ แล้วไฟจุดระเบิดจะไม่ค่อยนิ่ง และตัวเลขต่างๆ พวกนี้จะปกติหมด โอเค การใช้ซอฟต์แวร์มันจะสามารถวิเคราะห์อะไรได้ละเอียดมากขึ้นครับ